ดอกเบี้ย 0% 5 ปีเลยที สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าติ๋วก็จะพานำชมแทนแทนจะเป็นตัว <laughs> เจ้าตัวคันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเป็นตัวรุ่น Revo 2.4 rocco ค่ะ รุ่นที่ติ๋วคุ้นเคยเลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถที่รอส่งมอบค่ะ แต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยและรอส่งมอบนะคะ ติ๋วก็เลยขออนุญาตคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้รีวิวก่อนที่จะส่งมอบนะคะ และลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 5 ปีเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ว่าด้านหน้าคันนี้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo rocco เนี่ยเป็นรุ่นที่ full option เลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับออปชันเต็มเลยนะคะ ลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้ติดตั้งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมทีละจุดทีละจุดกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพานำชมด้านหน้าก่อนนะคะ ว่าในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะคะรุ่น rocco เนี่ยหล่ออยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นในส่วนของระบบ Safety Sense เนาะแล้วก็พวกระบบออกนอกเลนต่างๆเอ่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยติ๋วขออนุญาตพานำชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะนะด้านหน้า แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสัญลักษณ์โลโก้แก้วของ Toyota เนี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบ Safety Sense นั่นเองนะคะ จะมาพร้อมกับระบบ Safety Sense นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือได้ความสวยงามด้วย แล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีระบบ Safety Sense ซ่อนอยู่นะคะทำงานควบคู่กันกับด้านหน้า แล้วก็ตรงกระจกด้านบนนะคะ แล้วซ่อนอยู่ข้างล่างก็จะเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็คือติดตั้งมากับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ของแถมนั้นนะคะ ติ๋วจะพาไปชมว่าลูกค้าของติ๋วได้อะไรบ้าง แล้วสั่งติดตั้งเพิ่มอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของของแถมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มนะคะ ลูกค้าของติ๋วท่านนี้สั่งติดตั้งอยู่ที่ 60% รอบคันนะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะติดตั้งฟิล์มอยู่ที่ขนาด 60% รอบคัน ก็สามารถดูคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะเผื่ออยากสั่งติดตั้งนะคะแล้วก็ติ๋วก็คือสั่งติดตั้งในส่วนของตัวกันศาสตร์แท้นะคะเป็นของ Toyota นั่นเองนะคะกันศาสตร์ของ Toyota นะคะแล้วก็เบ้ารองมือเปิดแคปล่าค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ของแถมที่ติ๋วแถมให้กับคุณลูกค้าของติ๋วนะคะซึ่งลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้ดอกเบี้ย 0% 5 ปีนะแล้วก็ยังได้ของแถมอีกนะคะแล้วก็ยังได้ของแถมอีกอ่ะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วกันกระแทกด้านข้างนี้จะเป็นตัวนี้ลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นในส่วนของคิ้วกันกระแทกด้านข้างอันนี้คือคุณลูกค้าของติ๋วซื้อเพิ่มนะคะซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะคะเวลาเปิดประตูมาเนาะเวลาที่จะโดนเสาหรือโดนอะไรก็จะโดนในส่วนของตัวคิ้วกันกระแทกข้างก่อนเลยนะคะก็คือโปรเทคประตูได้ดีมากๆนะคะตัวนี้ติดทั้งหมดสีบานเนาะคิ้วกันกระแทกข้างสีดำแล้วก็เล่นสีด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะนะคะติ๋วอาจจะพาไปเร็วๆรัวๆนิดนึงนะคะในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco เนาะเพราะว่าในช่องของติ๋วเนี่ยส่วนใหญ่จะรีวิวในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco ส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะว่าติ๋วติดตั้งอะไรให้ลูกค้าเพิ่มเติมบ้างนะคะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวด้านหลังกันนะคะคุณลูกค้าจ๋าว่าในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco เนี่ยค่ะนะคะมีอะไรเพิ่มบ้างนะคะจากรุ่นอื่นของตัว Revo นะคะตัวรุ่น Rocco นะคะด้านหลังนะก่อนอื่นเลยนะคะก็จะมีนี่เลยตัว roll bar นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว roll bar นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วต่อมาค่ะนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟส่องสว่างนะคะนี่เลยค่ะก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างตรงด้านหลังนะคะของตัวรุ่น Rocco นะคะจะมีไฟส่องสว่างให้ทั้งหมด3จุดค่ะคุณลูกค้าจ๋าซึ่งในส่วนของตรงนี้ติ๋วได้อธิบายแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปแล้วนะว่าตัวรุ่น Rocco เนี่ยมีไฟส่องสว่างตรงกระบะท้ายด้วยนะคะแล้วต่อมาค่ะนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะคะนี่เลยนะคะ ซึ่งติ๋วสามารถใช้มือเดียวได้เลยเห็นไหมคะนี่ก็คือแบบเบามากๆเลยนะคะเบากว่ารุ่นอื่นมากๆเลยนะคะซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วต่อมาค่ะตัวนี้นะคะที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือจะเป็นชุดฝาครอบฝากระบะท้ายค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะชุดฝาครอบฝากระบะท้ายเนี่ย ลูกค้าของติ๋วนะคะอันนี้นะคะติ๋วแถมให้กับลูกค้านะคะซึ่งตัวนี้นะคะต้องมีอยู่แล้วเนาะทุกคันติ๋วต้องติดให้กับลูกค้าของติ๋วทุกๆท่านเลยนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้นะคะจะป้องกัน การโดนสีรถเลยเวลาที่เราใส่ของหรือขนของนะคะ ก็คือใส่ตัวชุดครอบฝากระบะท้ายเข้าไปนะคะ ก็คือป้องกันสีรถเนาะแล้วก็ต่อมานะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ จะเป็นมือจับสีดำเนาะจะเป็นมือจับสีดำแล้วก็มาพร้อมกับตัว key ก็คือตัวกุญแจตัวนี้รุ่น Rocco สามารถล็อกฝากระโปรงท้ายได้นะคะ แต่รุ่นอื่นจะยังไม่มีนะคะ จะมีแค่เฉพาะรุ่น Rocco นะคะ แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงจะเป็นตัว กล้องมองหลังนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ซึ่งรุ่นนี้มีทั้งกล้อง 360 องศา กล้องมองหลังตัวระบบ Safety Sense นะคะต่างๆ มาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ แจ้งได้เลยว่า full option มากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดค่ะนะคะนี่เลยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด แล้วก็มาพร้อมตัวกันชนท้ายออกสีเทาดำนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED Light Guiding ค่ะนะคะในยามค่ำคืนเนี่ยหรือในยามกลางวันนั่นเองนะคะ จะเห็นส่องสว่างได้ชัดเจนนะคะ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าที่ ท่านอื่นที่ขับตามหลังนะคะ หรือว่าปลอดภัยด้วยตัวของเราด้วยของผู้ขับด้วยนะคะ จะเห็นแบบไฟท้ายได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรุ่น Rocco นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมแล้วเนาะจะชอบนะคะ ซึ่งติ๋วได้ทำกับ คลิปรุ่นนี้ไว้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในพร้อมๆกันนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco นะคะคุณลูกค้าจ๋าภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเนาะนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco นะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวก แต่งต่างๆที่ตรงคอนโซลนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นสีดำเงาเนี่ยค่ะ เห็นได้ว่าความสปอร์ตหนักมากๆ <laughs> มีความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ นะคะ มาดูตรงที่พวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco 2.4 นี้นะคะ มาพร้อมกับ ระบบ Cruise Control ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบ Safety Sense ระบบออกนอกเลนนะคะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถที่จะ ปิดได้นะระบบออกนอกเลนนะคะ เวลาที่จะใช้งานนะคะ แล้วก็นะคะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วเรียบร้อยสามารถ setting ได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะที่เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีที่รับสายวางสายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในส่วนของตัวรุ่นอื่นที่ยังไม่มีนะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะมาพร้อมกับระบบแอมมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะ จะเพิ่มความสุนทรีภายในห้องผู้โดยสารนั่นเองนะคะ อันนี้ภายในของตัว Rocco Euro 5 แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ มาดูในส่วนของข้างบนก่อนเลยเนาะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ ตัวกระจกมองหลังแบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะจะยังไม่มีเนาะแต่พอตัว Euro 5เนี่ยลูกค้าได้มาเลยนะคะ เป็นกระจกมองหลังแบบออโต้นะคะ แล้วก็นะคะขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คุณลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 10.25 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Android Auto ไอแล้วโดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะคะ หรือจะเสียบสายก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์แบ่งโซนซ้ายขวานะคะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวรุ่น Rocco เนาะแอร์แบ่งโซนซ้ายขวาทำงานยังไง ก็คือว่าฝั่งคนขับร้อน ฝั่งคนนั่งอาจจะหนาว ฝั่งคนขับปรับที่ 22 ฝั่งคนนั่งอาจจะ 25 แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ Wireless Charger ให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Wireless Charger ให้แล้ว โดยที่คุณลูกค้าก็ไม่ต้องสั่งติดตั้งเพิ่มก่อนหน้านี้มีลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งเพิ่ม แต่ตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวภายในของตัวรุ่น Rocco นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนั้นนะคะ Rocco ของเราก็ยังมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่คุณลูกค้านั่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนนะคะ ที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo Rocco นะคะ เป็นตัว Revo 2.4 Rocco นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หวังว่าคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมจะชอบคลิปที่ติ๋วรีวิวในวันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะโปรโมชั่นของคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้รับก็คือดาวน์ 25%ขึ้นไป ผ่อน 5 ปี ดอกเบี้ย 0%ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าสนใจในส่วนของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของ Toyota นะคะ อย่าลืมทักหาติ๋วได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ จัดให้เลยค่ะนะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมคลิปนะคะ จะถูกใจนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ติ๋วต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ในการรีวิวในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็ทักที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดีๆสำหรับติ๋วเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆ คลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะมั่วมั่วมั่ว